ความฟิตพร้อมของร่างกายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเป็นศิลปิน แล้วยิ่งโจทย์เพลงในวันเสาร์นี้ พวกเขาทั้ง ห้า ต้องร้องคนละ สอง เพลงด้วยกัน ซึ่งเรียกว่าเป็นงานที่หนักขึ้นไปอีก ดังนั้นเช้าวันนี้ ห้า คนสุดท้าย จึงตื่นแต่เช้าไปออกกำลังกาย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้ครับ
วางข้างๆ ใช่ เออมันจะได้ forearm แล้วก็ด้านข้างด้วย อ่ะหนึ่งสองขึ้น อย่างนี้ครับ อืม ขึ้นให้ขนาน ใช่ นั่นแหละ ต่อต่อต่อ น้ำแตะขึ้นงอท้อง
เขาแบ่งพี่เต้พี่ตั้มแล้วก็กั้งซีดีของพี่ตั้มกับพี่เต้จะเน้นเหมือนพวกความแข็งแรงในเขาเรียกว่าอะไร heart rate อะครับว่าให้แข็งแรงให้อึดให้มันเป็น week dance นะให้อึดให้ร้องให้นู่นนี่นี่อะไรเงี้ยของกั้งกับซีดีเขาจะเน้นเรื่องบิวกล้ามด้วย
ลงลงไปนี่เลย
เออ ปุ้ง บ้า อ่า
หมุนไหล่ โอเคเจอกัน
สำหรับโจทย์เพลงในวันเสาร์นี้ของทั้ง ห้า คนสุดท้ายคือโจทย์เพลงป๊อปช้าและเพลงแดนซ์สนุก ช่วงนี้เรามาชมกันว่าในการเลือกเพลง ใครจะได้เพลงอะไรกันบ้างสำหรับการแข่งขันในวันเสาร์นี้
เอ่อก็คือมาถึงโจทย์เพลงช้านะครับ week นี้ก็คือสองโจทย์คือช้าช้าซึ้งกับ dance เร็วนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็คือเรามาเลือกกันทีละโจทย์นะครับเลือกโจทย์เพลงช้าก่อนแต่ก่อนที่จะเลือกเลือกเพลงเนี่ยมาเลือกลำดับการร้องก่อนกั้งเนี่ยจะเหลือแค่สามเบอร์เพราะว่าเบอร์สอง ซี ดี ได้ไปแล้วได้คนที่แล้วก็เบอร์หนึ่งไม่ไม่ไม่ได้ไม่มีเพราะว่า
อ๋อ
week ที่แล้วเราเปิดไปแล้วดังนั้น
ครับ ครับ
ก็จะมีแค่สาม สี่ ห้าเท่านั้นเองนะนี่คือเพลงช้านะครับเดี๋ยวเพลงเร็วจับใหม่อีกทีหนึ่ง
ดีครับ อ๋อครับ สี่ครับ
เบอร์สี่นะครับกั้งได้เป็นคนที่สี่โอ้ก็น่าตื่นเต้นอยู่นะก็ที่กั้งเลือกมาก็
ครับ
พี่อยากให้ร้องเพลงแบบนุ่มๆไปแล้วกันเพราะๆสบายๆอะไรเงี้ยนะครับ
ฮะ ครับ
อยากรู้...แต่ไม่อยากถามก่อนเลยละกันเพลงนี้เพราะมาก
ได้ครับ
ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน
ตอนเลือกเพลงช้าจริงๆก็ไม่ได้ฟังเพลงช้าเยอะขนาดนั้นคือคือพอมาเลือกจริงจังเนี่ยเราเพิ่งมารู้สึกว่าเออเราไม่ได้เป็นคนฟังเพลงช้าเยอะมากแต่เราจะฟังกั้งอันแรกเลยกั้งเลือกเพลงที่ว่าฟังบ่อยก่อนที่รู้สึกว่าเออเราเราเราคุ้นกับเมโลดี้มันอย่างน้อยก็จะไม่เพี้ยนเยอะแล้วโอเคเราก็เลือกเพลงที่เราฟังบ่อยก่อน แล้วก็เหมือนค่อยๆมาตัดอีกทีว่าเออเพลงนี้แบบมันฟังบ่อยแต่มันอาจจะยากไปเราเคยร้องหมายถึงเราเคยร้องเล่นๆแล้วไม่ไม่โอเคอะไรอย่างงี้เราก็ค่อยตัดตัดตัดออกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เป็นไงคุณแหม่ม เพลงแรกดีกว่าใช่ไหมครับไหนขอลองอีกเพลงจ้าคำถามซึ่งไร้คำตอบ
เป็นหนึ่งคำถาม ที่ฉันยังตอบไม่ได้
คือเพลงนี้เหมือนเราเรามันมันดังเราก็เลยฟังบ่อยแต่ว่า เราไม่ได้ เหมือนเหมือนเราไม่ได้คุ้นเคยกับมันขนาดนั้นนะจริงๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ายังมีโน้ตที่แบบเรายังไม่มั่นใจอ่ะคือเหมือนว่า คือเหมือนว่าเรายังไม่รู้ว่าเอ้ยโน้ตนี้ถูกไหมโน้ตนี้ถูกไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนอีกเพลงหนึ่งคือกั้งค่อนข้างไอ้นั่นมากกว่าค่อนข้างชินกับโน้ตมากกว่าก็เลยเอาเพลงนั้น
ก็
อยู่ครับ
ถ้าที่ฟังดูก็เพลงแรกดีนะครับอืมก็คือต้องฝึกเยอะๆ
ครับ
แต่ว่าเวลาในการฝึกมีไม่เยอะ
ครับ
ก็
สองเพลงด้วย
เรียกว่าใช่การวิกเนี่ยจะยาก
ครับ
ยากหน่อยแต่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องสู้นะ
ฮะ
งั้นเอาเพลงแรกนะครับอยากรู้แต่ไม่อยากถามโอเคมาถึงเพลงเร็วต้องจับฉลากอีกเอ่อนี่คือเพลงเร็วใช่
ได้ครับ ต้องจับอีก
อันนี้จะไม่มีเบอร์หนึ่งเพราะว่าซีดีประเดิมไปแล้ว <laughs> อ่ะโอเคครับ
ครับผม ครับ ห้าครับ
เบอร์ห้าคนสุดท้ายที่เลือกมาเนี่ย พี่ชอบสองเพลงแรกที่เลือก
ครับ
จริงๆพี่ชอบเพลงอย่ามองตรงนั้น
ฮะ
ที่ฮั่นร้องเพราะพี่จำได้ว่ามันเป็นเพลงแดนซ์ที่สนุกมากมันเท่มากและดนตรีมันคือ
ครับ
แดนซ์แบบที่แบบน่าจะมีท่าอะไรที่แบบเก๋ๆเท่ๆเต็มไปหมดเลย
ฮะ ครับ
แต่ยังคาใจที่กั้งเลือกท้าพิสูจน์
ฮะ
ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงก็เลยเดี๋ยวขอลอง
จริงๆก็ชอบอย่ามองตรงนั้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าเหมือนพอแนวเต้นอันนี้ฟังแค่ดนตรีครับรู้สึกว่าท้าพิสูจน์มันค่อนข้างเข้า
อืม ครับ อ๋อเหรอฮะเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นจังหวะมันจะแข็งแรง
กับเราใช่ มันแข็งแรง ครับ
งั้นเดี๋ยวขอลองทั้งสองเพลงอะเนาะมันต้องดูที่การร้องด้วยแหละ
แต่
อ่า
ถ้าลองอย่ามองตรงนั้นอาจจะง่ายกว่า
อ่างั้นลองอย่ามองตรงนั้นก่อน
แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน
มันคือมันเต้นได้ทั้งสองอย่างนะครับหมายถึงว่าทั้งสองเพลงเนี่ยเต้นได้ทั้งคู่แล้วเรารู้สึกว่าเออเพลงนี้มันก็ ชอบชอบตรงที่ว่าเราฟังแล้วเรายังสนุกอะครับเพราะว่าเพราะว่าเพลงนี้จริงๆก็ไม่ได้ฟังเยอะขนาดท้าพิสูจน์หรือว่าไม่ได้คิดมาก่อนแต่ว่าจริงๆเพลงอย่ามองตรงนั้นเนี่ยกั้งมาฟังตอน week แรกเพราะว่าเหมือน week แรกเราเลือกไว้ week dance เอ้ย week ที่เราจะเปิดตัวนะครับเออเราก็เลยเลือกไว้แล้วเออพอเราฟังบ่อยๆเรารู้สึกชอบ เราก็เลยมาเพิ่งมาเปลี่ยนใจว่าเออเอาเพลงนี้ด้วยดีไหมอะไรเงี้ย
นั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น เธออยากจะรักให้มองสมัย
ลองท้าพิสูจน์ให้ฟังทีนึงเถอะ
ความเป็นจริงที่เธอยังไม่เคยพิสูจน์เธอเองจะ
คือฟังฟังจากเพลงแล้วกั้งชอบท้าพิสูจน์ตรงแนว ดนตรีการเต้นมากกว่า
ยังไม่เคยจะเจอยังไม่เคยพูดจาเราเองยังไม่เคยจ้องตา
มัน มันฟังแล้วมันรู้สึก ช่องไม่ใช่ช่องเสียงเราร้องแล้วรู้สึกสบายด้วยเพลงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเพลงผู้หญิงนะครับเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเราจะร้องคีย์ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเราเราเราฟังแล้วพอเราคิดว่าเออมันเป็นเพลงแดนซ์เป็น week dance เราก็เลยคิดว่าเออถ้าร้องทั้งเต้นเพลงนี้น่าจะโอเคอยู่น่าจะเหมาะอยู่หมายถึงว่าทางร้องทางเต้นมันก็ไม่ใช่ว่าร้องไม่มีอะไรเลยหรือว่าเต้นก็มันเต้นได้เยอะอยู่อะไรเงี้ยครับเราก็เลยคิดว่าเออเพลงนี้ก็ค่อนข้างเหมาะสมกับ week dance แต่ว่าพอเลือกเลือกไปเนี่ยคืออย่ามองตรงนั้นนี่ก็ชอบครับเหมือนรู้สึกว่าร้องมันก็มันมีจุดยากของมันอยู่ช่วงหนึ่งฮะแต่ว่า มันบีทมันมันดูแบบคนน่าจะสนุกตามมากกว่าด้วย
นะถ้างั้นเอาอย่ามองตรงนั้นแล้วก็โชว์ความสามารถด้านเต้นอย่างสุดๆไปเลย
ครับ
นะครับโอเคกั้งเอาเพลงอย่ามองตรงนั้นนะครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ได้ครับ
นับว่าเป็นโจทย์ที่ยากเอาการครับสำหรับทั้ง ห้า คน ถ้าคุณผู้ชมอยากไปให้กำลังใจพวกเขาแบบชิดติดขอบเวทีแล้วก็สามารถ เอส เอ็ม เอส มาขอรับบัตรได้ โดยพิมพ์ตัว T แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือถ้าอยากส่งคะแนนโหวตให้กับคนที่คุณรักคนที่คุณเชียร์ก็สามารถส่งมาได้ครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน หลังจากนั้นกดโทรออกหรือช่องทางล่าสุด ให้คุณสามารถส่งคะแนนให้กับ ห้า คนสุดท้ายได้อย่างรวดเร็ว กับแอปพลิเคชัน The Star ค้นฟ้าคว้าดาว ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ ใครจะได้ไปต่อ คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ กลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ใหม่ในรายการ The Star Daily เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปทาง X Channel และ สี่ทุ่มเป็นต้นไปทางช่องวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ